สวัสดีจ้าพี่น้อง สวยงามบ่นะโต๊ะข่อยสวยงามไม่มีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีดอกไม้ มีต้นไม้ มีบ้าน มีซอง มีเบิดน่ะหลังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ก็กระดอกไม้ข่อย นี่ต้นมรกตจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีของมาฝากหั้นแหล้วพี่น้องแค่มีของมาฝากเลยนี่ ขนมเปียจ้ะพี่น้อง สามร้อยปอนด์จ้ะพี่น้องก้อนบักใหญ่สิได้กินบ่น้อมื้อนี้คือเปิดบ่ได้เนาะอีเมีย โอ้ยได้กินบ่น้อพี่น้อง เจ้าสาวเขาเอามาให้ <laughs> โอ้ย จะได้กินบ่น้องงานนี่พี่น้อง <laughs> เอาไหมเอาไหมพี่น้อง เอาไหม